อิ่มแล้ว แกะไม่ได้
ไหมที่ไม่อ้อนอ่ะซีดีอันนี้ก่อนได้ไหมคะ
เราไม่ใช่ขนมนะซีดี
ได้ครับ
ลูก อันเดียว
เย็บ
แกะไม่ได้เหมือนกัน
เย็บ
อ้าว
เย็บ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
สู้ๆนะ
แกะดิพวก
ตั้งใจเรียน
เฮ้ยแคทแกะดิ
ครับ
วันนี้หลับอีกเปล่าวันนี้
เออวันนี้น้ำลายไหลไหม
วันนี้
แกะ
ไม่
หลับไหม
เร็วเร็ว
วันนี้ไม่หลับ
จริงเหรอพี่เห็นรูปซีดีหลับอ่ะ
วันนี้ฟิต แอปไปงั้นแหละจริงๆไม่ได้หลับหรอก
จริงว่าจริงซีดีทำสมาธิใช่ไหม
ประเด็นคือมันยังไม่อยู่นิ่ง
ได้
ดีไม่มีน้ำลายยืดจอยจีจีตัวจี้น้องจี้
จีจี้
จีจี้จี้อย่างนี้ตึกก็ถ่ายมาแล้วไม่ใช่หรอได้ข่าวอ่ะ
แล้วจะตรงนี้ก็
ได้ข่าวว่าจับมือแกงส้มมาไม่ใช่หรอ
ถ่ายได้
เฮ้ยขี้ฟ้องนิสัยไม่ดี ได้ข่าวว่าถ่ายกับพี่ตั้มมาไม่ใช่หรอ
ดีว่า
เฮ้ยผิดกับหัว
กับด้านไหม
ถ่ายได้แล้ว ถ่ายด้วย
ขอบคุณครับ
อุ้ยชอบเฮ้ยมากเลยอ่ะติดหนูเยอะมากแคปรูป
เสร็จยัง
อ้าว
ทุกคนไม่ได้ทำนะ เราที่น้องลงมาน้องใครวะอะไร ใครเปิดเฟซให้นางสักการตัวเองกันไหมขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีบอกพี่จ๋าแก่เหรอ
มาไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้แก่เกิดนาน
ครูจ่าย
เกิดนาน